สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามหนึ่งในฐานะช่างที่ได้มาตอนแรกนี้ก็ไม่รู้จะหาทางออกยังไงกับคำถามนี้ คือมีลูกค้าถามว่าคราบตะไคร่ที่พื้นปูนน่ะ ทำยังไง ดีเพราะเวลาเขาใช้งานเป็นนานๆจะสังเกตเห็นว่าพื้นปูนนี่มันเป็นตะไคร่น้ำประมาณว่าโอ้โห ลงไปยืนไม่ได้เท่าไหร่มันลื่น ด้วยเหตุที่บ้านเขาก็มีคนสูงอายุอยู่ด้วย เขาก็กลัวว่าคนสูงอายุแม่เขาเดินแล้วเดี๋ยวจะลื่นล้มมันจะไม่คุ้มค่าว่าล้มขึ้นมาคนแก่อย่างที่ว่าล้มปุ๊บนี่ไปโรงพยาบาลนี่โอ้โหค่าใช้จ่ายนี่เพียบเลยจะสังเกตว่ารอบๆบ้านของเขานี่ พื้นปูนก็จะมีครับตะไคร่ที่ เป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเนี่ยตะไคร่เนี่ยแล้วมันลื่นพอสมควรเลยแล้วเขาก็สงสัยว่าจะทำยังไง ตอนแรกก็ไม่มีคำตอบที่มาทำคลิปก็มีความรู้สึกว่า มันเป็นความรู้ที่ได้มา จะเก็บไว้ก็เสียเปล่าก็เลยมาถ่ายทอดให้ฟังว่า มันเป็นประสบการณ์ในการทำงานทำแล้วรู้สึกว่ามันโอเคดีเพราะว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาได้ว่าเรา มันแก้แล้วมันหายมันจบรวดเดียวเลยต้องอธิบายว่าอันนี้เราเคยทำงานเราเขา บ้านลูกค้าหลักคนนี้เขา ทาสีดาดฟ้า เขาก็จะกันรั่วกันซึมไม่อยากให้น้ำคือ เข้าบ้านน่ะมันจะรั่วเข้าบ้านเขาก็อยากจะทาสีกันซึมเอาไว้ก็คือสีรูปซิล รูปซิลก็มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์ก็ไปเลือกเอาละกันในท้องตลาดก็มาทาให้เขาแล้วผลปรากฏก็คือมันเหลือ ก็เลยเอามาทาเนี่ยเอามาทาที่ฝาอย่างเงี้ย ฝาท่อด้านล่างที่พื้นข้างล่าง ก็ตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกว่าจะเอามาทาแต่เผอิญมันเหลือก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยเอามาทาพอทาลงไปกันเนี่ยอาจจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยทา เราก็ทาไปผลปรากฏทาไปแล้วเนี่ยผ่านไป1ปี1ปีผ่านไปจะสังเกตเห็นว่าตรงส่วนที่ไม่ได้ทาเนี่ยตะไคร่น้ำก็ขึ้นไอตอนที่ทาตรงสีรูปซิลตรงนี้เนี่ยก็คือลูกค้ามีความรู้สึกว่า ตะไคร่น้ำมันขึ้นเยอะก็เลยเอาไอ้ที่ไอ้ปืนฉีดยิงน้ำอ่ะยิงเอาตะไคร่น้ำออกให้มันสะอาดสะอ้านซะก่อนแล้วค่อยทาสีรูปซีลลงไปผลปรากฏก็คือผ่านไป1ปีสังเกตเห็นว่าตะไคร่น้ำน่ะมันขึ้นที่ปูนที่ไม่ได้ทาสีแต่มันไม่ขึ้นที่ทาสีรูปซีลเอาไว้เขาก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ดีนะและมันก็ไม่ได้ทาหนาทาแค่เที่ยวเดียวจบ และที่สำคัญข้อดีของมันก็คือมันไม่ลื่นเพราะเราไม่ได้ทาหนาอย่างแรกก็คือตอนที่ทำงานน่ะเราเอาปืนยิงฉีดน้ำเนี่ยฉีดเอาตะไคร่น้ำออกทำให้ปูนน่ะมันค่อนข้างสากเวลาฉีดแล้วเนี่ยมันปอกพื้นผิวปูนหน้าปูนออกไปด้วย ถ้าฉีดบ่อยๆสงสัยปูนจะหมดนะเหลือแต่หินแน่ๆเลย ก็เลยบอกเขาว่าทำยังไงก็ดีกับเรื่องนี้เขาก็บอกเนี่ยทาสีลงไปแล้วมันไม่เป็นตะไคร่น้ำทาถ้าดีไหมทาให้หมดไปเลยทาให้หมดไปเลยดีไหม ก็คุยกันเขาก็บอกว่ามันก็ดีเหมือนกันนะสังเกตเห็นว่าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่ทาไว้เนี่ย ก็เราก็ลองฉีดล้างเพราะว่าลูกค้าเขาก็กลัวว่าไอ้ตะไคร่น้ำตรงที่มันเป็นส่วนที่ไม่ได้ทาเนี่ยไปเหยียบเนี่ยมันลื่นแล้วมันล้มมันก็ไม่คุ้มเขาก็เลยอยากให้ทา ไปให้หมดเลยแล้วก็ฉีดล้างซะก่อนฉีดล้างก่อนก็โอเคผลปรากฏก็คือผมก็ลองฉีดล้างไอ้ตรงที่มันเป็นสีเนี่ย ฉีดลงไปแล้วเนี่ยสีมันก็ไม่หลุดล่อนออกมาแสดงว่าสีมันก็มีความทนทานต่อแรงฉีดพอสมควรถ้ามันสกปรกก็ฉีดซะหน่อยแต่ที่แน่ๆคือมันไม่สกปรกมากอ่ะแล้วมันก็ไม่ลื่นด้วยอ่ะสังเกตอันนี้สายฉีด <laughs> นี่สายฉีด เราก็เอามาฉีด สังเกตเราทาไปถึงตรงไหนมันไม่มีตะไคร่ตรงที่ทาเนี่ยแต่ตรงที่ไม่ได้ทานี่มันเป็นตะไคร่หมดเลยเราก็เลยจากการเอาเครื่องฉีดน้ำฉีดสังเกตเอาอุตส่าห์ถ่ายมาให้ดู <laughs> อุตส่าห์ถ่ายมาให้ดูก็เอาเครื่องฉีดเนี่ยเครื่องฉีดของเราก็เอามาฉีดก็เนี่ยฉีดทำความสะอาดสังเกตไว้ตรงที่ทำมันก็ขาวเนอะ ข้อดีของการฉีดคือ พื้นปูนมันก็ผิวที่ค่อนข้างสะอาดเวลาทาสีมันก็จะติดได้ดีก็ทาก็ฉีดซะก่อนอันนี้เป็นขั้นตอนที่ทำนะก็คือฉีดล้างเอาตะไคร่น้ำออกเสร็จแล้วเราค่อยทามันก็จะทำให้สีมันติดได้ดีขึ้น ก็ฉีดฉีดฉีดจนทั่วแล้วเราก็มาทาไอ้ตรงตัวเนี้ยเป็นส่วนที่ทาแต่ว่าไอ้ตรงพื้นตรงเนี้ยมันเป็นถนน ในหมู่บ้าน ตรงส่วนที่ทาน่ะมันเป็นทางขึ้นซึ่งมันเป็นทางที่ค่อนข้างชันนิดนึงเขาอันตรงนี้เขาก็กลัวว่าแม่เขาจะลื่นตกเหมือนกันเขาก็เอาให้เราฉีดล้างแล้วก็ทาทาลงไปก็เนี่ยพื้นผิวตรงหน้าบ้านทางขึ้นรถของเขาเนี่ย มันทาแล้วก็โอเคมันก็ไม่จะได้ไม่เป็นตะไคร่อีกอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เขาทาเนาะแล้วก็จะมีส่วนทางที่เมื่อกี้เนี่ยเป็นแท้งเมื่อกี้ที่ถ่ายก็คือตรงส่วนตรงเนี้ยอันนี้ก็ทารวดหมดเลยทาไปจนหมดนั่นแหละทา ให้เกลี้ยงเลยเพื่ออะไรเพื่อให้มันไม่เป็นตะไคร่น้ำอีกในอนาคตและที่สำคัญข้อดีของการทาเนี่ย มันก็ทำให้เราล้างง่าย ตะไคร่น้ำไม่ขึ้นด้วยเหตุผลก็คือตัวของสีรูฟซีลอ่ะมันมีลักษณะในการกันซึมน้ำไม่ซึมเข้าไปในปูนเมื่อน้ำไม่ซึมไปในปูนเนี่ย ลาหรือตะไคร่น้ำมันก็ขึ้นไม่ได้เพราะมันไม่มีน้ำในการหล่อเลี้ยงตัวมันมันก็เลยไม่ขึ้นอย่างมากมันก็แค่สกปรกอ่ะอันนี้ก็ทาจนทั่วบ้านเลย ทาจนหมดไปนั่นแหละนะอันนี้ก็ เป็นการตอบคำถามให้กับคนที่บางคนก็อาจจะหาคำตอบอยู่ว่าจะทำยังไงดีพื้นปูนเป็นตะไคร่อันนี้ก็เป็นทางออกหนึ่งซึ่ง ผมคิดว่ามันโอเคนะหนึ่ง มันล้างทำความสะอาดง่ายสองก็คือลาพวกตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้มันก็ไม่ขึ้น ก็ดีแล้วมันก็ ถามว่าแพงไหมที่เห็นทั้งหมดเนี่ยหมดไป3แกลลอนแกลลอนหนึ่งก็ตกประมาณ550 บาทก็ ผมว่ามันก็คุ้มนะกับการลื่นตกแล้วไปโรงพยาบาลหลายพันหลายหมื่นเพื่อซ่อมร่างกายมันก็ ทาซะเถอะพี่ทาก็ดีเหมือนกันแต่แล้วแต่ถ้าพี่คิดว่ามันแพงก็ไม่ต้องไปทาก็ได้ก็ไม่มีใครว่าหรอกพี่บ้านพี่นะพี่ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นทางออกดีนะก็เอามาฝากกันเผื่อคุณจะได้คำตอบในการที่จะทำให้พื้นปูนบ้านคุณมันไม่เป็นตะไคร่น้ำจะได้ไม่ลื่นตกโอเคไหมเอามาฝากกันสำหรับคำถามที่ถามว่าคราบตะไคร่น้ำบนพื้นปูนจะแก้ยังไงดีเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ